สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาปอกผักอีรอกจ้า ใส่ถุงแล้วจ้ะเนาะ ผักอีรอกดอกกระเจียวจ้านี่นะคะ อุ้ยหนาวเด้ หนาวหนาวหนาว อันนี้เป็นเห็ด เห็ดนะจ๊ะเห็ดกระเจียวไว้นี่ เห็ดเห็ด ตึ้งตึ้ง ปอกดอกกระอีรอกแล้วมัน
เนี่ยไม่รู้ยังไปดี
วัดถุงให้หน่อย วัดถุงให้หน่อย ใส่ถุงกันยากกัน
ก็ยัง
เนี่ยวัดมาได้
ค่ะค่ะค่ะ
ได้กระปอกซอย
ได้กินได้กินเห็ด
ก็ได้กินเลยดอกกระสับ แกงอีหลอกก็เด้อ ว่าให้ใครบนแดงแล้วพี่เนาะ
อืม
โอ้ยปอกปอกปอก
นี่นี่
ปอกใส่สีโลด
อันคืออะไรอ่ะตัวนี้
ขั้นขั้นขั้น ก็จับ
นี่เขาเดี๋ยวได้เนาะ อืมเขาเลย
ปอกดอกกระเจียว
ละ
นี่ลมแห้งคักเด้อพี่น้อง ลมแห้งแล้วก็มีฝนตกช่วงเช้า จักสิจับใส่ถุงเฮ็ดหยัง
อี อีอี อีภูเขา
ไว้น่ะแม่
อีภูเขา
เออ
อีภูเขา อะไรอย่างเงี้ย
เออหักแล้วบ่หัก
ค่ะ
อู
ค่ะค่ะ
้ หักขนาด ลมพุ่นน่ะลม
ครับ
เออ
ครับ
ใส่
นี่คือ นี่คือว่า
ดอกกระเจียวกระบี้พี่น้อง
นี่คือ
อีรอบนี้จะไปเอาไปต้มก่อน อีรอบดอกกระเจียว ดอกกระเจียว นี่เขาเรียกว่าอีรอก
สอง
เด้
ห้า สี่ ศูนย์
อาชีพอยู่ยาเฝ้าเปิดวิทยุนั่น
เก้า
เบ้
เก้าสอง
ว่าก็เรา
ยาเฝ้าเปิดปิดตะกอน โอ้ยหมากับพ่อหมา
เราเราเราค่อยรอข้างกัน
ปอกอีรอกพี่น้อง อ่อนอ่อน โอ๊ย พ่อครับ เก็บอยู่ในโคกในป่า
บัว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 แกง
ฝนตกก็ออก แกงใส่ยานางเลย
แกงแกงกลาง
แกงใส่ยังก่อ
เดียว
ใส่ยังแม่ก่อ
ไม่น่าเดียว
ใส่คือแกงมาใหม่ก่อน
อืม
กินเนื้อย่างไม่เย็นไม่เย็นได้เงินเดือนละ
เนี่ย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 
อีรอกพี่น้องปอกอีรอก
เออ ห้าเนี่ย ได้เหรอ ได้เหรอ โอ้โอ้โอ้คือ
ปอกอีรอกบ่แล้วดอกมื้อนี้ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอา
พี่น้องป้องไป หาเบิ่งแกงอีรอกเด้อบัดนี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิเอาแกงอีรอกมาสู่เบิ่งเด้อบัดนี้ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ เอาบ่จะแกงเอาบ่
สี่ สี่แล้วสี่แล้วเอาไว้
เอาเบิดว่าซั่น มั่วไปเบิดแล้วบัดนี้
เออ
ดอกเพชรแม่ดอกนั้นแม่เย็นนั่น
ดอกเห็ด
แม่อยู่พูนแม่ฟังหน่อยนะ
เห็ดถ่าน
เย็นนะแม่ฟังหน่อยนะ
ว่า
เห็ดดินบ่ได้หลาย
เอานั่นแม่ดอกนึงกับแม่ฝากขาก่อน เอาเอาเอา
ไม่ทาน
เห็ดถ่านดอกกระเจียวก็สิแกะแบบนี้เนาะ แกงใส่กันเลย
มันจะแกงรอบ
นะ
ลอกฉันลอกง่าย ลอกลอกก่อน
ของแสบแบบอีสาน
นี่ กินได้แหละเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง
ลอกลอกลอก